นี้ก็เป็นด้านหน้าขององค์พระพุทธชินราช ก็ทางพระสงฆ์ ที่ อยู่ในวัดก็ช่วยกันจัดโต๊ะเก้าอี้ แล้วก็รองน้ำสำหรับเด็กๆที่มารายงานตัวบวชเณร โกนผมก็คือปลงผมกันตรงนี้
บริขารต่างๆเช่นจีวรนะ จีวรที่จะบวชลูก
ยังหาตัวพระพระกวางพูดอยู่ตรงไหน
จะเป็นเจ้าภาพ โดยตรง ท่านก็สามารถที่ติดต่อและมาแจ้งชื่อกับทางเจ้าหน้าที่ อย่างใต้ถุนศาลาการประเรียนทางเจ้าหน้าที่จะได้เขียนชื่อนะเขียนชื่อเขียนนามสกุลของท่านติดไว้ที่บริขารต่างๆและในวันพรุ่งนี้ท่านก็จะได้มารับบริขารเช่นบาตร จีวร เข้าขบวนแห่หลังจากนั้นเมื่อแห่เสร็จสำเร็จร้อยแล้วท่านก็จะมอบให้กับบุตรหลานของท่านณเวลานี้ตอนนี้ก็เรียนเชิญเจริญพร ให้ท่านที่อยู่ด้านบนนะท่านผู้ปกครองที่อยู่ด้านบนลงมาคอยบุตรหลานของท่านที่ด้านล่าง นะครับทางด้านบนนั้นพระอาจารย์ท่านจะได้ เตรียมซักซ้อมนัดแนะ เช็คจำนวนจัดรูปขบวนแถว ส่วนท่านผู้ปกครองขอเรียนเชิญเจริญพรใช้เสียงนี้ บอกกล่าวให้ท่านมานั่งรอด้านด้านใต้ถุนศาลาหรือตรงองค์พระตรงเก้าอี้สี น้ำตาลที่จัดเอาไว้เดี๋ยวเราก็จะดูว่าแดดร่มลมตก มากน้อยถึงไหน เราก็จะ ได้ นำบุตรหลานของท่านลงมายังบริเวณประลัมพิธีณแห่งนี้
พ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กๆที่มาสมัครบวชเณร
ขยาย นี่ประมาณทีเดียวมาทั้งหมด
มากันเยอะแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ครบยังไม่ครบทุกคน
ของศูนย์ อันนี้ของศูนย์ เหลือเหลือเหลือทั้งหมดอ่ะ
พระอาจารย์ก็ผ่อนคลายนั่งดื่ม ชามะนาวดื่มกาแฟ
ขยายขยายเลยเดี๋ยว เอายังเราพร้อมยัง
เป็นไงคะขมไปไหม
ยกไปตรงนั้นก็ได้เดี๋ยว
ขมไปไหม ได้นะ
จะได้อันนี้
ไม่ ได้เขามาขอขมาผู้ปกครองก่อนที่จะบวชเณร ขอขมาก่อนที่จะปลงผม
เอาเงี้ยอ่ะจะได้เริ่ม นะ อ่ะ
อยู่แบบอากาศธรรมชาติ
อ่ะต่อไปนี้เราก็จะได้เริ่มพิธีเนาะครบแล้วนะ ไม่มีใครขาดแล้วนะ อ่ะโยมที่อยู่ข้างในช่วยดูด้วยเด็กๆคนไหนที่ผู้ปกครองยังมาไม่ถึง หรือยังนั่งว้าเหวอยู่เราก็ไปเติมให้เต็มนะ อ่าไปเติมให้เต็มแล้วก็ เดี๋ยวเวลาตอนตอนกิบผมนะบางทีเนี่ยเส้นผมของแต่ละคนเนี่ยบางทีก็มีหนามีมันมีลื่น เอ่อถ้ากิบแล้ว กรรไกรจะเข้าไม่เข้าจะขาดไม่ขาดไม่ต้องไปไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องซีเรียสเราเอาแค่ภาพพอ นะเราแค่ภาพ ผมจะขาดไม่ขาดช่างมันเดี๋ยวเราก็ไปลงไปที่โกอีกทีหนึ่งนะครับเอาแค่ภาพพอเอาแค่ภาพว่าเราได้ เอากรรไกรกรีดผมแล้วนะไม่ต้องไปเสียเวลาไม่ต้องไปไปกังวลว่าอุ้ยกรรไกรมันตัดผมไม่ขาดนะไม่ต้องไปกังวล ตัดย้อยกลับไปที่ตักก็จบกลับที่มือเอากราบค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนค้างไว้นิดหนึ่งให้เจ้าหน้าที่ได้เก็บผ้าก่อนค้างไว้นิดหนึ่งเก็บผ้าไว้นิดหนึ่ง อ่าครับอ่าตอนนี้เงยขึ้นพนมมือ อ่าภูผา ยกพานขึ้นมอบให้กับแม่ครูกับคุณอาตะรับพร้อมกัน รับพานช้าๆไปนิดนึง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอช่างภาพเก็บภาพแป๊บหนึ่งค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนโอเคนะ ที่ถือกำเนิด ในวัฏสงสาร หากข้าพเจ้า ได้ประพฤติ ปฏิบัติ ผิดพลาด ล่วงเกินท่าน ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ทั้งต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ทั้งเจตนาก็ดี ไม่มีเจตนาก็ดี ที่ระลึกได้ก็ดี ที่ระลึกไม่ได้ก็ดี นับตั้งแต่ ร้อยชาติ พันชาติ หมื่นชาติ แสนชาติ ก็ดี ทั้งในปัจจุบันชาติ ก็ดี ขอท่านทั้งหลาย ได้โปรดอโหสิกรรม งดความผิด ทั้งหลายเหล่านั้น ให้แก่ข้าพเจ้า ผู้จะเข้าพิธี บรรพชาณบัดนี้ เพื่อความบริสุทธิ์ เพื่อความบริบูรณ์ เพื่อความอยู่ ความเป็นสุข ในพรหมจรรย์ และเพื่อประโยชน์ แก่การทำให้แจ้ง ซึ่งพระนิพพาน ของข้าพเจ้า ในปัจจุบันชาตินี้ เทอญ และส่วนในเรื่องของจตุปัจจัยท่านอาจจะมามอบหรืออาจจะ สแกนโอนเข้ากับบัญชีวัดซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็จะติด คิว อาร์ Code หมายเลขบัญชีวัดธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี สำนักปฏิบัติธรรมวัดสะพาน
ทางวัดก็ทำกับข้าวให้กินสามมื้อเลยนะคะ เช้ากลางวันเย็น เด็กๆปลงผมกันเสร็จแล้วผู้ปกครองผู้ใหญ่เขาก็จะมากินข้าวกัน โกนผมกันเสร็จแล้วทั้งพระทั้งฆราวาสก็ช่วยกันเก็บกวาดล้าง เสียงดังก็เป็น บ่อปลาคราฟของวัดนะคะ เป็นทาง ช่วยกันเก็บกวาดล้างพื้น
แต่บรรดาฤาษีนักพรต หรือเดรัจฉีจากศาสนาอื่นๆก็เปลี่ยนมาบวชเป็นสาวกของพระองค์เป็นจำนวนมาก อะไรทำให้ท่านเหล่านั้นกล้าเสียสละทรัพย์สมบัติส่วนตัว ทั้งได้ทุ่มเททั้งร่างกายและจิตใจออกบวชตามพระองค์นั้น
วันนี้วันที่เจ็ดเมษายนแล้วนะคะเมื่อวานวันที่หก
หรือว่าท่านเหล่านั้นสติไม่ดีไปเสียแล้ว
บวชพระ
เพื่อชี้แจงเรื่องนี้ให้เข้าใจ
เมื่อวานวันที่หกเทศสอนนาค
อาตมาภาพจะได้ยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสกับพระเจ้าอาชาติศัตรู
บวชเมื่อเช้า
ได้ทูลถามพระพุทธเจ้าถึงอานิสงส์ของการบวชนะฟังนะนั่นเองนะว่าอานิสงส์ของการบวชจะเป็นอย่างไร ให้ได้ฟังดังนี้ว่าในคืนวันหนึ่งพระเจ้าอาชาติศัตรูพร้อมด้วยหมอชีวกโกมารภัจ และขบวนช้างมากมาย อีกหลายเชือก เสด็จไปเฝ้าพระพุทธเจ้าในสวนอัมพวัน รู้ไหมสวนอัมพวันคืออะไรสวนอะไรครับ สวนอัมพวันคือ ไม่ใช่อำเภออัมพวันที่ นู่นนะ สวนอัมพวันก็คือสวนมะม่วง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าอัมพวันแปลว่า สวนมะม่วงนะ ครั้นเสด็จไปเฝ้าถึง พระพุทธองค์แล้วก็ทักทายกับพระพุทธเจ้าพอสมควรแล้ว พระเจ้าอัชฌาศัตรู ก็ได้ทรงเล่าให้พระพุทธเจ้าได้ฟังว่า พระองค์ได้เคยเสด็จไปถามอานิสงส์ของการบวช กับเหล่าครูทั้งหกมาแล้วเช่นท่าน บุรณกัสสปะเป็นต้น แต่ท่านเหล่านั้น ล้วนแต่ตอบไม่ตรงคำถาม เปรียบเสมือนถามเรื่องผลมะม่วงแต่ไปตอบเรื่องผล มะปราง จึงไม่ได้คำตอบที่ทำให้กระจ่างแจ้ง จึงได้เสด็จมาเฝ้าและขอถามพระพุทธเจ้า ว่าการบวชนั้นดีอย่างไร พระพุทธเจ้ายังไม่ทรงตอบคำถามของพระเจ้าอาชาติศัตรู โดยตรงแต่ได้ทรงย้อนถามว่า ถ้าสมมุติมีทาสทาสแปลว่าอะไร ทาสก็คือคนรับใช้ใช่ไหมคนรับใช้สมัยก่อนนั้นมีทาส หรือกรรมกรของพระองค์หนีไปบวช และเขาได้ออกบวชประพฤติดีประพฤติชอบตามหลักธรรม วินัยตามศีลาจารวัตรที่งดงามแม้พระองค์ไปพบเข้า พระองค์จะเรียกให้กลับมาเป็นทาสของพระองค์อีกหรือไม่ หนีออกบวชเช่นกัน พระองค์จะทรงเรียกกลับมาทำนาทำสวนทำไร่อีกหรือไม่ พระเจ้าตูตอบว่า ไม่และ และพูดต่อว่าไม่ทรงเรียกกลับแต่จะทำอะไรครับ ทำความเคารพและให้การอุปถัมภ์ ดูแลเป็นอย่างดีถวายอะไร ถวายปัจจัยสี่ปัจจัยสี่มีอะไรบ้าง หนึ่งเนี่ยที่เราเนี่ยอันเนี้ยอะไร ที่เราที่เราสวมใส่เนี่ยเครื่องนุ่งห่มสองอะไรเข้าปากเข้าปากอะไร อาหารสามที่เรานอนที่เรา ไม่ใช่ อะไรที่เราอยู่อ่ะ เออที่อยู่อาศัยสี่เวลาเราไม่สบายคือ เออเนี่ยเรียกว่าปัจจัยสี่ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเมื่อได้เวลา เมื่อได้เวลาปุ๊บพอพระอาจารย์บอกว่า เข้าที่ ต้องมารวมตัวที่ไหน เออตรงนี้ ลักษณะอย่างนี้ พอมาก่อนเนี่ยอย่างที่พระอาจารย์บอกถ้าพระอาจารย์จับใส่ตรงไหน แถวเท่าไหร่แถวมาก่อนแถวจำนวนอะไรเท่าไหร่กี่คน แถวจำนวนกี่คน เท่าไหร่ครับสิบหกอ่าถึงแม้ สมมติพรุ่งนี้ ไอ้นุ่นพร้อมก่อนแล้วมาก่อนแล้วพระอาจารย์บอกว่าจับมาใส่แถวที่หนึ่ง
วันนี้ เช้านี้ก็ตั้งล้างน้ำเสร็จแล้วนะคะนี่น้ำลำไย น้ำคั้น ก็เดี๋ยวรอ นึกว่ามาสายไม่ทันซะแล้ว นึกว่ามาสายไม่ทัน ที่ไหนได้ศาลายังปิดมืดนะโชคดีเลย ก็เดี๋ยวรอนาคเนรลงมากินข้าวนะคะน้ำแข็งป่นไม่มี ก็แช่น้ำขวดเอาไว้ก่อน เดี๋ยวนาคเนรลงมากินข้าวต้มกันก็ดื่มน้ำเปล่าไปก่อนแล้วกัน หยิบเลยค่ะหยิบแล้วเดินค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวลูก ค่อยๆถือ หนูเอาช้อนชิมก่อนนะระวังหกหนูมองชามด้วยลูก
เรียบร้อย
เอาน้ำเปล่าแช่ไว้เนี่ยหลายโหล
เขาจะกินที่นี่
ดีที่ว่ามีน้ำแข็งก้อนนั่นเนี่ยไม่งั้นแย่เลย
ใช่น้ำแข็งหมด
น้ำเปล่าเหรอ
สิบสามก็หมายว่าอ่าคือสิบสามมาสวดพอสวดแล้วก็เทศสวดก็เทศไง
อ่าใช่ใช่ใช่สิบสามแน่นะ
สามสิบสาม
อ๋อสิบสี่ส่งน้ำเหรอ
อ๋อ
ใช่ กันนะ เรามาเติมหมู
ไม่เพราะทุกปีอ่ะจะมาเลี้ยงโอนตินเย็น เวลาเสร็จแล้วนะเข้าแถวลงมาแล้วจะเลี้ยงโอนตินเย็น
หยิบเลยครับหยิบเลยครับหยิบเลย
น้ำอะไรยาย
ช้อนหมดเดี๋ยวติดต่อไม่กลัวกัน
เอาอะไร
เจ้านู้นเขาอยู่ข้างล่างนะคนเขาก็จะหยิบไม่ถึง หยิบได้เลยค่ะ
ขอให้รวยๆนะคะสุขภาพแข็งแรง
ทานข้าวต้มค่ะอนุโมทนาร่วมกันค่ะ ทานข้าวต้มก่อนนะ
น้ำเปล่ามันไม่มี
ในลังนู้นค่ะในน้ำเปล่าอยู่ในลัง
ฮะ
วันนี้เลิกบวชเนร เลิกดีนะคะเทวดาพรมน้ำมนต์นะฝนตกหนักด้วย เช้าตอนนี้ก็เจ็ดโมงกว่านะคะยังแห่ไม่ได้ฝนตกหนักมาก เช้านี้ก็อยู่ที่วัดสะพานนะคะ
เออสักที
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะเช้านี้ก็อยู่ที่วัดสะพานวันนี้
เดี๋ยว
ทางวัดสะพานมีบวชเณรภาคฤดูร้อนหกสิบห้าคน
หลัง หลังจากที่แห่เสร็จแล้วเดี๋ยว จะจอดตรงไหนก็ตามใจแต่ตอนนี้ขอใช้พื้นที่นิดหนึ่ง
เมื่อวานนี้บวชพระ สี่รูปวันนี้บวชเณรหกสิบห้าคน
เลยจอดตรงหอระฆัง หอระฆังหรือว่าตรง ตรงบริเวณตรงซุ้มพระก็ได้ตรงนี้ขอขอใช้พื้นที่ห
กำลังแห่นะคะเดี๋ยวเราพา พาไปดู
หนึ่งชั่วโมง
เราไปดูขบวนแห่นาคเณรกัน เช้านี้ก็ฝนโปรยปลายวันนี้ค่ะ ฝนโปรยปลายก็พอฝนหยุดก็ต้องรีบแห่แล้วนะคะ
ชอบแสวงหาความรู้ ใฝ่รู้ใฝ่เห็น อยากทำอยากเป็นอยากลอง ดังนั้นโครงการ ของทางวัด และก็ทางโรงเรียนทางมูลนิธิ เราก็ได้จัดกันมาทุกๆปีทันโตเศรษโถมนุษย์เสตุ มนุษย์ผู้ฝึกตนดีแล้วย่อมเป็นผู้ประเสริฐ เด็กๆเยาวชน ถ้าเรานำมาฝึก แล้วก็ให้อยู่ในกรอบ ของระเบียบวินัย สร้างเสริมคุณธรรมความรับผิดชอบ ให้กับลูกหลานของเรานั้น มันก็จะเป็นคุณสมบัติ ติดตัว ของลูกหลานของเราไปในอนาคตก็หน้าวัดได้เอาทั้งหมดประนมมือ ว่าตามเอเต เอเต มะยังพันเต โจติระ ปะเรนิ โอตัมปิ ตังปะปวันตัง สรณัง คัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ที่พึ่งอันประเสริฐ ของข้าพเจ้า มีพระรัตนตรัย เกสาโลมา นาขาทันตา ตะโจตะโจ ทันตานาขา โลมาเกสาณบัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้า จะตั้งใจ ศึกษา พระธรรมคำสอน ฝึกหัด ปฏิบัติตน กายวาจาใจ เพื่อเข้าถึง ซึ่งคำสอน อันประเสริฐ ดังที่ได้ ปฏิญาณตนแล้วนี้ ขอทั้งหมดนั่งคุกเข่าคือ
ทั้งพระอาจารย์ทั้งคนที่นุ่งเป็นก็มาช่วยช่วย
ปนะ แต่ละต่อไป การดูแลทั้งหมด
นุ่งจีวรให้เณร
ก็เฉลี่ย
ที่ศาลาที่โบสถ์ชั้นล่าง
ปีที่ว่า รูปละหนึ่งร้อย หกสิบห้ารูปก็วันหนึ่งก็
นุ่งเสร็จแล้วก็ยืนเข้าแถว
หกสิบห้าร้อย ค่าใช้จ่าย ที่ทางวัด แล้วก็พระอาจารย์ที่เลี้ยงก็พยายามที่จะต้องหามาบริการหรือว่าหามาบริหาร ซึ่งในแต่ละปีนั้น ก็ได้รับความอนุเคราะห์ จาก คณะครูบาอาจารย์ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน
จำเป็นเหรอ
และก็ผู้ให้การสนับสนุนหน่วยงานภาครัฐ ทุกท่านทุกคนที่มาร่วมงานกัน ก็ ทำให้การจัดโครงการของเรานั้นแต่ละครั้งก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี โดยเฉพาะเยาวชนลูกหลานของเรา ที่ได้ศึกษา อยู่ในโรงเรียนเด็กๆของเตยของเรานั้น
ดีจังเลย คนที่บ้านอยู่ชุมชนข้างวัดก็มาช่วยกัน
เราก็ได้รับความอนุเคราะห์
ใครที่นุ่งจีวรเป็นก็มาช่วยกันอยู่ด้านใน
ด้วยความรัก ความเมตตา
หกสิบห้ารูป
จาก มหาโรงเรียน
ไม่ใช่ว่าจะเสร็จกันง่ายๆ ต้องช่วยๆกัน
นับบัดนี้เป็นต้นไป
จีวรให้เณร
ก็เฉลี่ย
ที่ศาลาที่โบสถ์ชั้นล่าง
ปีที่ว่า ค่าใช้จ่าย ที่ทางวัด
จีวรเก่งกว่ากัน
ให้ลูกหลานของเรานั้น
เสร็จก็นับจำนวนขึ้นไปทีละแถว
ตอบรอบรอย หรือว่า ตรงไหนที่มี ขยะมูลฝอย ทางเจ้าหน้าที่ก็ ไม่ได้นิ่งดูดาย นะได้ มี
วันนี้ก็มาเลี้ยงน้ำลำไยน้ำคั้นนะคะ คนพอบวชเณรข้างบนเสร็จแล้ว ก็เริ่มจะลงมากินกันก็จะตักไปเรื่อยๆแล้ว ฝนก็ตกหนักด้วยนะคะเนี่ย ฝนตกแรงมาก คนก็เริ่มลงมากินกัน วันนี้ทำน้ำคั้นนะคะ งานเณรแต่ก็ผู้ใหญ่เยอะ มีคนพม่าก็เอาหลานมาบวชก็ทำบุญกันดีแล้วแต่งตัวสวย แต่งตัวสวยมาก นี่ก็เป็นน้ำลำไยนะคะ ชิม ชิมน้ำคั้นหรือยังอ่ะ อาหารทางวัดยังไม่ออกเลยใช่ไหม อาหารทางวัด ฝนตกหนักนะคะคน เห็นก็บอกว่าบางคนก็จะมา แต่ก็มาไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้ ไม่งั้นก็ทุกปีอาจจะตักไม่ทันเลย ทั้งผู้ปกครองญาติเณร หน่อยพระเณรจะมาฉันเพลกัน ตักไม่ทันแล้วมีร้านเดียว แต่วันนี้มีร้านน้ำสามร้านก็ยังชั่วหน่อย ไม่มาแย่งกันหยิบดี ไปเรื่อยๆตักไปเรื่อยๆวันนี้เตรียมน้ำเยอะด้วยเพราะทำน้อยค่ะคนอื่นเขาไม่เป็นหรอก ทำเยอะๆให้เพียงพอ เหลือดีกว่าขาด
นี่ก่อนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวนี้ก่อน อย่าคุยนะ เดี๋ยวใครคุยครับน้องเรน เดสเนจังวุฒาปัจจัย
เมื่อวานต้องเก็บผ้าปูโต๊ะไปซัก ซักเสร็จแล้วมาปูใหม่ไม่ไหวอ่ะสกปรกมากเลย ฉันเพลเสร็จโต๊ะก็จะเลอะ วันนี้ตั้งร้านน้ำเสร็จแล้วแต่ก็ยังไม่กลับนะคะเพราะว่า พระที่ดูแลเณรบอกว่า เดี๋ยวบ่าย เดี๋ยวบ่ายสามโมงตอนเณรลงมาฉันน้ำ สี่โมงเณรทำกิจกรรมที่โดมงานศพ ก็เลยช่วงที่รอเวลาตอนนี้บ่ายโมงสามห้า ลังน้ำแข็ง แก้วโต๊ะอะไรก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ช่วยกวาดวัด กวาดศาลาค่าเวลาได้บุญด้วย สะอาดดี